Snow Lotus ของเรานะคะสามวันเห็นผลทันทีค่ะ
เจ็ดวันหน้าใสเป็นกระจกค่ะเฮ้ยเราจะไม่โดน overclaim ปะเฮ้ยเราจะไม่โดน overclaim ปะ
ก็หน้าเราเป็นกระจกจริงแล้วอยู่จะให้ไอพูดว่ายังไงอะฟังนะ ขอกล้องซูมหน้า ของไม่ดีเราไม่ขายนะ เราพูดจริงๆนะ
กำไรก็ไม่เอากำไรก็ไม่เอา ใช่กำไรนิดเดียว
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Vinyl and Toy นะคะ ร้านนี้นั่งนั่งชิลเนาะไอไม่เคยมาเลย
ใช่น่ารักมากเลยค่ะคุณป้าตุ๊กตาเยอะเลย
ใช่ร้านนี้ ไม่ได้อัปเดตนานมากชีวิต
ป้าเป็นไงบ้างคะ
ยุ่งมาก
ยุ่งใช่ไหมอีเวนต์เยอะเหรอคะ
งานอีเวนต์เยอะ แล้วก็งานไปรีวิวเยอะ แล้วหลุยเป็นไง
กำลังจะเริ่มสามโครงการใหญ่ก็เลยไปดูไซต์ก่อน
ไปแล้วเจอแบบฝุ่นนะ
โหคุณป้าหลุยอยู่ไซต์ก่อสร้างอ่ะมันมีแต่ฝุ่นอ่ะหลุยเข้าไปในไซต์งานหลุยออกมาถ้าหลุยไม่ล้างหน้านะคุณป้ากลับถึงบ้านเนี่ยผื่นขึ้นทั้งหน้าเลยนะคะเพราะมันเป็นทั้งคอนกรีตทั้งดินแล้วมันฟุ้งอยู่ในนั้นน่ะ
อืม อ๋อใช่ หน้าก็ยังโอเคนะ
ก็ยังล้างง่ายอยู่
<laughs> แปลกเหมือนกันนะ ช่วงนี้รีวิว outdoor เยอะมาก เธอ ฉันโชคดีกว่าหลุยนิดนึง คือฉันไม่ได้เจอแบบว่าฝุ่นปูน แต่ฉันเจอ พี เอ็ม สองจุดห้า เจอมลภาวะ เจออะไรอย่างเงี้ย ไอ้ล้างหน้าตอนเช้า แล้วก็ล้างหน้าตอนเย็น วันละสองครั้ง
ถ้าลุยอยู่ในออฟฟิศลุยก็ไม่ล้างหน้าออกไซต์งานปุ๊บล้างเลยหรือว่าถ้าเกิดไม่ได้เจอฝุ่นนะคุณป้าแต่ว่าเจอแบบแดดแบบโหดๆนะคะเหงื่อแตกก็เดี๋ยวก็กลัวผดขึ้นถึงออฟฟิศล้างหน้าแล้ว
โชคดีเนาะเรามี Snow Lotus อะ
โชคดีมากเลย
เมื่อก่อนไอเป็นสิวอะเวลาเป็นสิวเนี่ยอาจจะใช้เวลาประมาณเกือบสองอาทิตย์กว่าผิวมันจะหายแบบว่ามันจะฮิวตัวเองได้ใช่ป่ะแต่ตอนนี้ไอใช้เวลา
ค่ะค่ะ
สามสี่ วันไอก็หายละ
Snow Lotus อันเนี้ยช่วยเรื่องรูขุมขนนะคะ
อืม
ตั้งแต่ใช้มาเนี่ยนะคะรูขุมขนมันกระชับลงไปเลยฝ้ากระกระเนี่ยที่เคยมีอยู่ตรงโหนกแก้มเนี่ยของหลุยหายไปแล้ว
ไอมีความลับจะบอกอะไรอย่างหนึ่ง
ใช่ค่ะโอ้ยแต่มือคุณป้านี่ผิวดีมาก
ไออาบน้ำ
คุณป้าเอาไปอาบใช่ไหมหลุยต้องลองแล้วล่ะ
ไอเอามาฟอกมือมึงด้วย
ป้าอายุเท่าไหร่ละคะ
หกสิบเอ็ด
เนี่ยหกสิบเอ็ดคนธรรมดาเนี่ยจะเป็นจุดๆแล้วนะ
นี่ความลับนะเธอ แต่วันนี้เราอยากจะมาบอกกับทุกคนว่าทำไมเราถึงต้องใช้เวลาสี่ปีในการทำ Snow Lotus
เราคิดกันมาเราจะใส่ Snow Lotus สารอันเนี้ยเข้าไปในจุดไหนของขั้นตอนของสกินแคร์
ใช่ บัวหิมะเนี่ยเราได้ยินมาตั้งแต่เด็กกว่าจะออกมาเป็น Snow Lotus นี่คือสี่ปีเธอ ฉันใช้เวลานานมากในการทำซึ่งไม่พอใจสักทีค่ะ
การล้างหน้าเนี่ยเป็นขั้นตอนแรกเลยที่ต้องดูแลทุกคนชอบไปคิดว่าเราล้างอะไรก็ได้เสร็จแล้วก็ทาครีมแพงๆลงไปแต่มันไม่ใช่นะคะเพราะว่าถ้าเกิดเราล้างอะไรก็ได้เนี่ย
ถูก ใช่ ล้างไม่สะอาดเนี่ย
ล้างไม่สะอาดหรือว่าใช้อะไรที่มันมีเคมีไม่ได้บำรุงตอนล้างผิวเราอ่ะมันเสียไปก่อนแล้วก็มาบำรุงทีหลังเนี่ยมันมันก็ไม่ใช่แล้วใช่ไหมคะนี่คือเหตุผลที่เราทำเป็น
อืม
cleansing serum นะแล้วก็บำรุงหน้าตอนที่เราล้างหน้าแต่ต้องล้างออกนะคะหลายคนเอาไปใช้แล้วไม่ล้างออก
เรามีเทคโนโลยีของอาคิโป
เราคลึงเบาๆเนี่ยพวกฝุ่นมลภาวะทั้งหมดเนี่ยนะคะมันจะลิฟต์ออกมาจากหน้าแล้วก็รูขุมขนคือเวลาเราล้างหน้าเนี่ยคุณหมอเขาบอกเลยถ้าหน้าเรารู้สึกเอียดเนี่ยหลังจากนั้นแล้วแห้งเนี่ย
ใช่ เพราะว่า แปลว่าเราไม่ชุ่มชื้น
แสดงว่าเราทำร้าย barrier ที่อยู่ตรงผิวหน้าเรา
เกราะป้องกัน
คือเหตุผลที่เราเอาบัวหิมะเนี่ยมันร่วมเข้าไปในตอนที่เขาเป็นเซรั่มล้างหน้าเลยตอนที่ผิวเราอ่อนแอที่สุดคือตอนที่เราพยายามที่จะล้างเขาเนี่ยนะคะผิวเราเนี่ยจะได้ซึมซับ benefit ของบัวหิมะของทองคำของ Winter Cherry ของ Niacinamide ทั้งหมดเนี่ยค่ะได้ซึมตอนเราล้างด้วย
Snow Lotus ของเราอ่ะมีส่วนผสมมากมายเลย สิบเอ็ด ชนิด เอ็ม เอส เอช White
H White เราพยายามที่จะ offset ความที่เป็นสเตียรอยด์ออกรุ่นโบราณอะบัวหิมะเขาไปใส่สเตียรอยด์เราไปเลือกอันไหนที่มันมีบัวหิมะมันจะคู่กันมากับสเตียรอยด์
คือทุกอย่างเนี่ย
ingredient ทั้งหมดเนี่ยมันต้องผสมกันดีซะจนว่าเวลาไม่มีสเตียรอยด์มันยัง active ได้น้ำแร่จากฝรั่งเศสกับทองคำ
ถูก
ยี่สิบสี่ เค เนี่ยค่ะมันทำให้ซึมซับเข้าไปในผิวหนังเราได้
ไอชอบอันนี้มากเลยคือเปลือกของไอ้วิลโล
อ๋อ willow bark ใช่ไหมคะ
ใช่ผัดเซลล์ผิวเพราะว่าไออายุมากแล้ว
อันนึงที่เป็น ingredient ที่ดีนะคะคุณป้าคือ
อ่า
niacinamide อันนี้มันวิตามิน
ใช่
บี สาม
อ่าฮะ
ทำให้ผิวเราแข็งแรงขึ้นเวลาเราอายุเยอะนะเวลาบอกว่าเราแพ้ง่ายเป็นผื่นงานมันนานกว่าจะหาย niacinamide เนี่ย
ไม่อยากคุยกับหลุยแล้วว่าดูไปดูมาแล้วหน้าเด็กเลย
มันทำให้ผิวแข็งแรงขึ้น่
ใช จะรู้สึกได้ทันทีเลยว่าผิวเราจะอ่อนโยนขึ้น จะบอกกับทุกคนว่าจริงๆแล้วสามวันเนี่ยคือผิวมันจะนุ่มขึ้นทันทีเจ็ดวันเนี่ยผิวมันจะเป็น glass skin ขึ้นมาได้เลย
เงาพลึบเลยค่ะคุณป้า
ใช่ และไอมีความลับจะบอก พอล้างหน้าเสร็จไอไม่ค่อยบำรุงเท่าไหร่
อุ๊ยป้าไม่ได้ต้องบำรุงแต่ว่าอันนี้เนี่ยเวลาเราใช้เซรั่มล้างหน้าเนี่ยเราไม่ต้องโทนเนอร์แล้วนะโทนเนอร์อยู่ในตัวเลยเราก็แค่ล้างหน้าแล้วก็ทาครีม
<laughs> อ่ะ ค่ะ ของป้าเนี่ยสามวันเนี่ยป้าจะรู้สึกว่าหน้านุ่มขึ้นแต่พอเจ็ดวันปั๊บหน้าไอจะรู้สึกว่าเป็นแบบ glass skin เลย
สำหรับหลุยนะคะสามวันเนี่ยน่าจะนิ่มเจ็ดวันเนี่ยฝ้าหาย ฝ้าที่เป็นเล็กเนี่ยมันจะจางลงจางลง
Snow Lotus ของเราไม่มีสารเพิ่มฟอง เอส แอล เอส นะคะไม่มีพาราเบนนะคะไม่มีสารที่เป็นสารกันบูดอยู่ในนั้นด้วยนะคะแล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์ที่ก่อให้เกิดความระคายเคืองที่สำคัญคือไม่มีซิลิโคนนะคะ
ตอนนี้อ่ะมีคนทัก
ว่า
คลิปอ่ะมันเห็นหลายคนเยอะใช่ไหมคะเขาก็วิ่งมาแล้วเขาก็บอกว่าคุณหลุยวันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทาไม่ได้ทา
เออ ไอรู้ว่าเขาจะพูดพูดอะไร
foundation ก็เลยไม่ต้องทาเลยไงเพราะถ้าเกิดเรา
ไม่ได้ใช้รองพื้น
เราไม่ใช้รองพื้นเพราะถ้าเกิดเราใช้แล้วเขาก็จะบอกว่าในคลิปมันไม่จริงไงก็เลยวันนี้ทุกวันก็ต้องไม่ใช้รองพื้นแล้วคุณป้า
จริง หนึ่งขวดใช้ได้สองเดือนจ้ะ
หรือใช้สี
ถ้าวันไหนที่ไอแบบเอามาอาบน้ำด้วย ไอก็จะใช้แค่เดือนหนึ่งแต่ถ้าไม่ได้อาบน้ำใช้อย่างอื่นผสมอาบน้ำสองเดือน
แต่ว่าสำหรับหลุยอะหลุยใช้สี่เดือนคุณป้าเขาตื่นขึ้นมาก็นิดเดียวปั๊มเดียวแล้วก็ตอนกลางคืนหลุยใช้สองปั๊มหลุยอยู่ประมาณสี่เดือนบางทีห้าเดือนแล้วหลุยก็จะผสมน้ำนิดนึงแล้วหลุยก็จะถูมืออะฟองจะขึ้นแล้วหลุยค่อยเอาฟองอะมาล้าง
เออ ค่ะ ของไอปั๊มเสร็จปั๊บ
ปื้ดใส่หน้าเลยเหรอ
ปืดใส่หน้าเลยอย่างนี้เลยพออย่างนี้ปั๊บคือมันฟินอะ สโนโลตัสของเรานะคะสามวันเห็นผลทันทีค่ะ
เจ็ดวันหน้าใสเป็นกระจกค่ะนี่เราจะไม่โดน overclaim ปะนี่เราจะไม่โดน overclaim ปะอ๋อ
ก็เราใช้จริงอ่ะก็หน้าเราเป็นกระจกจริงแล้วอยู่จะให้ไอ้พูดว่ายังไงอ่ะฟังนะขอกล้องซูมหน้า ของไม่ดีเราไม่ขายนะเราพูดจริงๆนะ
กำไรก็ไม่เอา
กำไรก็ยังน้อยนิดมาก
ใช่กำไรนิดเดียวไม่เพราะเราใส่ของเยอะเกินไปคุณป้า
ถูก